ราะว่าตัวเขาเองเขาไม่รู้หรอกคือเด็กแค่8
อืม
ขวบเนี่ยคุณจะแสดงธรรมขนาดนี้มันเป็นไปได้นี่จะขึ้นศาลนะศาลอาญานะจะเอาคำพิพากษานี้เข้าไปนะหงายหลังตึงเลย
อืม
อืม
คำพิพากษาของไอ้ผู้จัดการเนี่ย
ครับ
ครับ
ทิตินาถนะครับทิตินาถจบปริญญาโทแต่ไม่จบปริญญาศาลบอกว่าต้องจบปริญญาครับแค่จบ
อืม
อืม
ปริญญาโทไม่พออย่าหยิบใบไม้ในกำมือมาพูด
อืม
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน15 มิถุนาตัวเองยังพูดอยู่เลยว่าวันนี้สอนเชื่อมจิตโดยได้รับแสงสีทองจากองค์พระสักยมุนีแล้ว
อืม
อืม
ถ่ายทอดจากเทพสุมุตก็ยังพูดอยู่เลยซึ่ง
อืม
ครับ
มันมีอยู่ในมติมหาเถรสมาคม 424/67 อยู่เลย
ครับ
ก็ยังพูดอีก
อืม อืม
แสดงว่าคุณเนี่ยต่อต้านมติมหาเถรสมาคม
อืม
คุณไม่เคารพมติมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดของ
อืม
ครับ
สถาบันศาสนาพุทธเถ
ครับ
อืม
รวาทเลยอ๋อคืออย่างนี้ครับ
ครับ
คือคดีเชื่อมจิตเนี่ย เราอยากจะบอกว่า แก๊งแอเวนเจอร์เนี่ย การดำเนินคดีเชื่อมจิตเนี่ยในส่วนของพนักงานสอบสวนจบแล้ว
ครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ในระหว่างที่พม.เนี่ย กำลังให้การกับพนักงานสอบสวน
อื
อืม
พม.นะ
ม ครับ
เมื่อไหร่ให้การเนี่ยหรือดำเนินการเสร็จที่จะแจ้งให้ทราบ
อืม
อืมครับ
สำนักพุทธเรียบร้อย
ครับ
อืม
แล้วทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคือน้องอาร์มเข้าใจไหมว่าไอ้เรื่องนี้ พอเขาพูดว่าอนาคามีเนี่ย มีจริงหรือไม่เราก็ต้องไปเอาภาษาบาลีมา
ครับ
ครับ
อืม
แล้วต้องแปลภาษาบาลีว่ามันอยู่ในบทไหนพระสูตรไหนแล้วก็พูดเยอะไงเราก็
ครับ
อืม
ต้องหยิบมาหยิบมาหยิบมาแล้วคนที่หยิบมานี่ใครมหาหมีเป็นคนแปล
อืม ครับ
อืมครับ
แปลก็จากพระไตรปิฎกเล่มไหนบทไหนสูตรไหนมันจึงต้องใช้เวลาไงมันไม่ใช่
อืม
อืม
แบบจะไปถามว่าคำนี้มีน้ำมันไหมคำนั้นมีน้ำมันไหมไอ้นี่
ครับ
คือพระไตรปิฎกเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ใช่ความเชื่อนะ
ครับ
ครับ
พระไตรปิฎกเนี่ยคือสิ่งที่
อืม
พระอรหันต์เนี่ยท่าน ได้สังคายนา
อืม
จากพระโอษฐ์จากพระวินัยอะไรพวกนี้
ครับ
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 มาแล้วก็เป็นพระไตรปิฎก เป็นเรื่องจริงมันเป็นของจริงไม่ใช่ความเชื่อ
คือ อืมคือเป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็
ไอ้ที่วันนี้ที่เขาพูดเป็นความเชื่อเป็นความคิดเป็นความตีความมันไม่ใช่
อืม อืม
พระไตรปิฎกไม่ใช่ความเชื่อมันเป็นสิ่ง
ครับ
ครับ
ที่จริงเกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาล
อืมมันคือความจริงไม่ใช่ความเชื่อ
ถูกแล้วน้องอาร์มไปด่าอาร์มไปดูดิไปดูใน
ครับ
คำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้ ที่ อะไรเข็มทิศชีวิต
ครับ
ไปฟ้องไอ้หนังสือพิมพ์ผู้จัดการอ่ะไป
อืม
ครับ
ครับ
ดูดิ
อืม
เขียนได้ดีมาก
อืม
อืม
แล้วจะพี่เอามาใช้เชื่อมจิตเลยนะ
อือ
อืม
เขาคิดเลยนะว่าคนที่วันนี้พี่ถามเขาไงว่าท่านจบอะไรมา
ครับ
นั่นคือเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
อืม
อืม
ของศาลอาญากรุงเทพใต้ว่าคนที่จะสอนธรรมะต้องผ่านการเป็นปริญญาธรรม
อืม
ถึง
อืม
ครับ
จะสอนคนอื่นได้ไม่เช่นนั้นน่ะก็เหมือนกับคนที่จูง
อืม
คนตาบอด
อืม
จูงคนตาบอด
ครับ
แล้วมันจะไปถึงฝั่งได้ยังไงไปถึงจุดหมายได้ยังไง
อืม
อืม
ไปบรรลุธรรมได้ยังไง
ครับ
อืม
มันมีอยู่ในคำพิพากษานะพี่
ครับ
อืม
ถึงถามเขาไงบอกคุณจบอะไรมาตกลงไม่จบอะไรเลยจบแค่นักธรรมตรีแล้วก็จบ
แล้วล่าสุดไม่รู้ว่าพี่เปียกเห็น โพสต์ของอาจารย์บุญเชิดยังแกโพสต์เรื่องเชื่อมจิตและแกก็มีการโต้นะแล้วแกเพิ่งเห็นแกโต้อย่างตรงไปตรงมาเลยเรื่องไอ้ ดอกไม้ในมือใบไม้ในมือของพระพุทธเจ้าว่าเอ้ยมันมีนอกพระไตรปิฎก แกพูดชัดเลยนะพี่เปียกบอกว่า อย่างนั้นเนี่ยสำนักพุทธเนี่ยก็คงต้องต่อสู้กับครอบครัวเนี้ยไปอีกนานแล้วก็ไปให้ศาลเนี่ยตัดสินในที่สุด
คืออย่างนี้ครับ พี่จะบอกให้ ตัวของเด็กชายไนท์เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ไง
อืม
คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือแม่
ครับ
อืม
แล้วก็คนที่ก็คือคนที่ รู้แบบครูพักลักจำอ่ะ
ครับ
อืม
ไม่รู้ถ่องแท้ล่ะเป็นคนเสริมก็คือพวกแอดมิน
อืม
ที่เราทำเป็นบริษัทจำกัดไอ้นั่นแหละคือมหาหมีเขาพูดเอง
อืม
อืม
ครับ
มหาหมีได้ตรงนี้มาเพราะอะไรถอดทั้งหมด80คลิป แล้วต้องแปลออกมาเขาถึงรู้ไง
อืม อืม
อืม
ท่าน ผมว่านะ ไม่ใช่น้องไนท์หรอกต้องเนี่ยแม่
อืม
อืม
นี่แหละ
อืมครับ
เรามานั่งฟังดูมันก็จริงเลย
อืม
อืม
พี่ถึงออกมาไง
ครับ
มันใช่จริงๆเว้ยเพราะว่าตัวเขาเองเขาไม่รู้หรอกคือเด็กแค่8
อืม
ขวบเนี่ยคุณจะแสดงธรรมขนาดนี้มันเป็นไม่ได้นี่จะขึ้นศาลนะศาลอาญานั้นจะเอาคำพิพากษานี้เข้าไปนะหงายหลังตึงเลย
อืม
อืม
คำพิพากษาของไอ้ผู้จัดการเนี่ย
ครับ
ครับ
ทิตินาถนะครับทิตินาถจบปริญญาโทแต่ไม่จบปริญญาศาลบอกว่าต้องจบปริญญาครับแค่จบ
อืม
อืม
ปริญญาโทไม่พอ
อือฮึ
อืม อืมครับ
อืม
ต้องสอนธรรมะได้เนี่ยคุณต้องจบอ่ะ
อืม อืมต้องบอกว่าผม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ว่าดอกไม้นอกกำมือเนี่ยแสดงว่าคุณน่ะ เป็นลัทธิ
ครับอืม
อืม
ชัดเจน
อืม
เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนแค่ ใบไม้ในกำมือคือสิ่งที่มีประโยชน์มีสาระก็สอนแค่นี้พอ
อืม
สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยคือมันไร้สาระซึ่งใครๆเขาก็รู้นั่นแสดงว่าคุณน่ะสอนนอก
อืม
พระไตรปิฎกนอกกำมือก็คือคุณเป็นลัทธินั่นชัดเจนอ่ะ
อืม ครับ
ถูกไหม
อืม
ครับ
เขาพูดอย่างนี้ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่คุณสอนนอกเหนือจากดอกไม้ในกำมือนั่นคือ
อืม
นอกพระไตรปิฎกเพราะในกำมือคือพระไตรปิฎก
อืม
ครับ
ที่บัญญัติเอาไว้ชัดเจนแสดงว่า
อืม
อืม
คุณยอมรับ
อืม
อืม
พี่ก็ไม่รู้นะว่าวันนี้
อ่า
อาจารย์บุญเชิดเป็นไงที่น้องบอกนี่แหละแต่ถ้าพูดอย่างนี้นะนอกกำมือก็คือลัทธิ
อืม
ครับ
ในกำมือก็คือพระไตรปิฎกคุณ
ครับ
ครับ
สอนนอกไปคุณก็เป็นลัทธิก็ลัทธิเชื่อมจิตแล้วคำว่าลัทธิเชื่อมจิตน้องเอาว่าใครพูด
อืม
อืม
ก็มหาเถรสมาคม
พี่เป็นคนพูด ไม่ใช่พี่เป็นคนพูดคนแรก
อาครับ
อืมใช่
เพราะว่าไม่มีใครกล้าพูดกลัวถูกฟ้อง
อืม
อืม
พี่ก็ใส่แก๊งมั่ง
เออได้นะ พี่เล็กแต่
<chuckles>
ลัทธิมั่งไม่เห็นฟ้องเลย
ว่า
อา
อืม
แล้วตอนหลังเนี่ยคำว่าลัทธิมันจึงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองไง
<chuckles> ครับ
เพลงอ่ะมันทำเป็น VS
อืม แล้วพอทีนี้ก็
พี่เป็นคนพูดคนแรก
ครับ
ครับ
รูป
อันนี้คือลัทธิลัทเพราะทำไมรู้ลัทธิก็พี่ได้จากมหาหมีนี่แหละ
อืม อืม
อ๋อ
ไม่พี่แอม
อย่างนี้ปั๊บพี่ก็ใส่
อืม
พี่เล็กสามารถนะ
เลย
ครับ
ลัทธิลัทธิลัทธิพี่ก็ใส่แล้วหลังพี่ก็ใส่คำว่าแก๊งไง
ก็ทำเป็น 4-5 อัน
อืม
ไม่ต้อง VS ก็ได้ครับไม่
แก๊งไปเลย
ครับ
มีสองรูปนี้อยู่ในภาพเดียว
ไม่ใช่นะธรรมดาแล้วคือแก๊งอ่ะ
ครับ
อืม
เขาไม่ VS กัน
คำว่าแก๊งก็รู้อยู่แล้ว
ครับคือจริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าตัวเองเป็นลัทธิไปเลยแบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับคำสอนพระพุทธเจ้าอะก็คงจะไม่มีอะไรก็เป็นลัทธิลัทธิหนึ่ง
อ๋ออย่าหยิบดอกไม้อย่าหยิบใบไม้ในกำมือมาพูด
อืม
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 แต่ในขณะเดียวกัน15 มิถุนาตัวเองยังพูดอยู่เลยว่า วันนี้สอนเชื่อมจิตโดยได้รับแสงสีทองจากองค์พระสักยมุนีแล้ว
อืม
อืม
ถ่ายทอดจากเทพสู่มนุษย์ก็ยังพูดอยู่เลย
อืม
ซึ่งมันมีอยู่ในมติมหาเถรสมาคม
ครับ
424/67 อยู่เลย
ครับ
ก็ยังพูดอีก
อืม อืม
แสดงว่าคุณเนี่ยต่อต้านมติมหาเถรสมาคม
อืม
คุณไม่เคารพมติมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดของ
อืม
ครับ
สถาบันศาสนา
ครับ
อืม
บนเถรวาทเลย
อืม